สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยากจะพูดถึงอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ตั้งแต่ใช้ MacBook หรือว่าโน้ตบุ๊กมาเนี่ยขาดไม่ได้รู้สึกว่าสำคัญมาก ต้องมีติดโต๊ะอยู่ตลอดไม่อย่างนั้นปวดหลังปวดไหล่มาแน่นอน ก็อาจจะเป็นเพราะโต๊ะที่ถือว่าค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเก้าอี้นั่งที่สูง ถ้านั่งแบบปกติคือต้องก้มดูจอ ก้อยทนใช้มาสักพักคือพักก่อนไม่ไหว ต้องทำให้จอสูงขึ้น ที่เคยใช้เนี่ยมีอยู่สามแบบนะคะ ก็เห็นคนถามเข้ามาเหมือนกัน จะเอามาโชว์ให้ดูทุกแบบเลยว่าอันไหนใช้แล้วรู้สึกยังไงชอบไหมซื้อยังไงราคาเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนเลย ที่ตั้งแล็ปท็อปอันนี้ของ Lention นะคะ เป็นแบบอลูมิเนียมรุ่น แอล ไฟว์ ก้อยเลือกเป็นสี Space Gray มา ก็พับมาในกล่องที่ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ ฐานข้างล่างมีที่รองนุ่มๆสี่ฝั่งเลย ต้องขอบอกว่าอันนี้แข็งมากนะคะ ต้องออกแรงหน่อยถึงจะตั้งได้ จะตั้งเอนแค่แบบนี้ก็ได้ หรือจะตั้งให้สูงขึ้นมาแบบนี้ฐานค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ วางกับแล็ปท็อปรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ได้แน่นอน หรือก็จะใช้วาง iPad ก็ได้นะ เพราะว่ามันแข็งแรงมากเวลาเขียนหรือว่ากดปากกาลงไป จริงๆตรงข้อต่อสองจุดที่แข็งแล้วต้องออกแรงงัดเนี่ยมันก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าจะตั้งได้แบบไม่เขยื้อนเลย ซึ่งถูกใจมาก บนฐานวางเนี่ยจะมีที่รองนุ่มๆให้สี่จุดใหญ่ๆเลยนะคะ วางยังไงแล็ปท็อปก็ไม่เป็นรอย มีรูระบายตรงกลางให้ด้วย ตรงจุดที่รับด้านล่างก็เป็นแบบนุ่มๆเหมือนกันนะคะ ใช้มาตั้งนานยังไม่มีรอยเลยยังเหมือนใหม่อยู่ เวลาวางมือพิมพ์คีย์บอร์ดก็อาจจะมีขัดๆเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า MacBook Air ของก้อยในเครื่องมันจะบาง แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกหงุดหงิดเวลาโดนเท่าไหร่นะคะ ถ้าเครื่องใครหนากว่านี้นี่ก็สบายเลยค่ะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่จะใช้คู่กับคีย์บอร์ดบลูทูธที่แยกมา เวลาพิมพ์จะได้ไม่ต้องเอื้อมไปไกล เรื่องของเรื่องคือก้อยจะไม่ใช้จอมอนิเตอร์แยกนะคะ เลยจำเป็นจะต้องหาที่ตั้งที่ปรับได้สูงหน่อย ให้พอดีกับสายตา ซึ่งที่ตั้งอันนี้เนี่ยยืดหยุ่น ปรับสูงแค่ไหนยังไงก็ได้นะคะ แถมแข็งแรงมากๆด้วย ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ Lention ก้อยใช้แท่นวางโน้ตบุ๊กของ Chieftain มาได้สักพักแล้วนะคะ อันนี้ก้อยได้มาจากร้านใน Shopee เลือกเป็นสีดำมา ซึ่งวัสดุเป็นเหล็กที่ขึ้นรูปมาแบบชิ้นเดียวกันเลย ใช้ได้กับแล็ปท็อปหลายขนาดเหมือนกัน มีแผ่นนุ่มๆรับยาวทั้งชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ระบายความร้อนจากโน้ตบุ๊กได้ดีแน่นอน เพราะว่าแท่นวางโล่งมากเลย ก้อยใช้ MacBook สิบสาม นิ้วนะคะ ต้องกะดีๆ เวลาวางเนี่ยต้องวางให้มันตรงกลางหน่อยนะคะ ถึงจะพอดีกับขอบยาง เวลาพิมพ์ก็จะมีติดเล็กน้อย เพราะก้อยโน้ตบุ๊กบางด้วยแหละ แล้วก็ที่ยื่นออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็คมนิดนึงอะ สำหรับก้อยมองว่าเวลาพิมพ์คีย์บอร์ดจะไม่ค่อยถนัดนะ ควรใช้คีย์บอร์ดแยกมากกว่า แท่นวางแบบนี้จะปรับระดับอะไรไม่ได้ คือเขาออกแบบมาแล้วว่าองศาเนี่ยเหมาะสมกับสรีระอย่างเราอะนะ แต่อย่างที่บอกว่าก็อยากให้มันสูงกว่าปกติหน่อย เลยอยากให้มันเอนกว่านี้ได้มากนิดนึง เลยต้องหาอะไรมารองตลอดเพื่อให้มันพอดีกับสายตา ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ แต่ต้องยอมรับเลยว่างานเหล็กอันนี้เขาสวยมาก เวลาตั้งแล้วดูแบบมินิมอลสุดๆ ส่วนที่ตั้งอันแรกที่เคยใช้เนี่ยเป็นแบบพับพกพาได้ ใส่ซองไปไหนได้ทุกที่ ไม่ได้มีแค่แบบนี้นะคะ ที่เห็นขายอยู่ก็มีหลายแบบแบบบางๆเบาๆกว่านี้ก็มี แต่อันนี้เป็นอันแรกที่ซื้อมาใช้ตั้งแต่ได้ MacBook มาเลย ถามว่าตอนที่พิมพ์เนี่ยรู้สึกอะไรไหมก็รู้สึกค่ะ เพราะว่าที่ยื่นออกมาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะแหลมหน่อย เวลาเลือกซื้อให้เลือกเป็นแบบที่ไม่ใช่ทรงนี้นะคะ ลองหาดูมันจะมีแบบอื่นเหมือนกันสำหรับก้อยเวลาวาง MacBook สิบสาม นิ้วเนี่ยขอบยางมันจะไม่พอดีกับที่วางนะคะ ซึ่งหาแบบอะไรนุ่มๆมารองจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นรอยบน MacBook ของเราเนาะ แบบนี้ก็จะปรับได้หลายขนาดแหละค่ะ แต่ว่าก้อยใช้แบบสูงสุดตลอด แต่ก็นั่นแหละมันยังไม่สูงเท่าที่ต้องการเท่าไหร่ เพราะว่าอยากได้สูง อยากได้เอนมากกว่าปกตินะคะ แต่ข้อดีของแบบนี้คือมันเบามากๆ เบากว่าแบบอื่นๆ น้ำหนักแค่ ยี่สิบ กรัมเองค่ะ รวมซองแล้วส่วนของ Lention ที่เป็นอลูมิเนียมจะหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควร แต่ก็ยังดีที่ยังพับได้ และแท่นวางของ Chieftain หนักที่สุดค่ะ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กิโลกรัม ทรงนี้จะพับหรือว่าพกพาค่อนข้างยากหน่อย ถ้าให้เลือกจาก สาม แบบที่เคยใช้มาเนี่ย ก้อยจะเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่ามันตรงกับการใช้งานมากที่สุด ทาง Lention ส่งมาให้ลองใช้ แต่ก้อยดันชอบแบบนี้ที่สุดเลย เจ้าอันนี้ติดตัวไปด้วยแน่นอนถ้าได้ย้ายโต๊ะทำงาน แถมเขาให้โค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะคะ ก็จะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะ แต่ถ้าใครอยากสั่งของเว็บนี้เนี่ย ก้อยขอแนะนำเป็นสี Silver นะคะ จะเหมาะกับ MacBook มากกว่านะ เพราะว่าก้อยกดเลือกสี Space Gray มาคิดว่าสีมันไม่ค่อยเป็นโทนเดียวกันกับ MacBook สักเท่าไหร่ สี Silver เนี่ยจะสวยกว่า ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่ตั้งแล็ปท็อปแบบนี้ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ จริงๆแล้วมันมีที่ตั้งแบบอื่นที่ก้อยสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นที่มันติดมากับตัวเคสเลย หรือว่าจะมากับแบบติดกับตัว MacBook เลยก็มีนะคะ หรือว่าจะมากับพวกซองหนังแล้วก็วางตั้งได้เนี่ย เออ อันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน ไว้มีโอกาสได้ลองเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้แหละ บ๊ายบายค่ะ